HOFCARE Upper Arm Style Blood Pressure Monitor HOFCARE เครื่องวัดความดันที่ต้นแขนรุ่น U80RS คุณสมบัติพิเศษของรุ่น U80RS 1. เสียงพูดภาษาไทย 2. ระบบหน่วยความจำ บันทึกผลการวัดของผู้ใช้งานได้ 2 คน คนละ 90 ค่า 3. ระบบปล่อยลมอัจฉริยะ ใช้อะแดปเตอร์กับสาย USB สำหรับชาร์จ อุปกรณ์ภายในกล่อง 1. เครื่องวัดความดันโลหิต 2. ปลอกแขนใหญ่นุ่มขนาด 22-42 เซนติเมตร 3. ถ่านอัลคาไลน์ขนาด 3A 4 ก้อน 4. คู่มือการใช้งาน 5. ใบรับประกัน 6. กระเป๋าผ้า 7. อะแดปเตอร์ วิธีการใช้งานเพียง 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ติดตั้งแบตเตอรี่ 1. ถอดฝาครอบออก ใส่แบตเตอรี่อัลคาไลน์ขนาด 3A 4 ก้อน ในกรณีที่ไม่ใส่แบตเตอรี่ สามารถเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์กับช่องด้านข้างของเครื่องตามภาพ ขั้นตอนที่ 2 ตั้งค่าจอแสดงผลการใช้งาน การตั้งค่าระดับเสียงพูด กดปุ่มเซต หน้าจอจะแสดงดังภาพ กดปุ่มเมมเพื่อเลือกระดับเสียง กดปุ่มเซตเพื่อยืนยันระดับเสียงที่เลือก การตั้งค่าผู้ใช้ หน้าจอจะแสดงผู้ใช้งานที่ 1 และผู้ใช้งานที่ 2 ดังภาพ กดปุ่มเมม จะมีให้เลือกผู้ใช้งานระหว่าง 1 หรือ 2 กดปุ่มเซตเมื่อยืนยันผู้ใช้แล้ว ตั้งเวลาเตือน สามารถตั้งค่าได้ 2 ค่า ครั้งที่ 1 หน้าจอจะแสดงดังภาพ พร้อมกระพริบตัวเลขในหน่วยชั่วโมง กดปุ่มเมมเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเลข และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยันเวลาเตือน ตั้งค่าเวลานาทีเช่นเดียวกับการตั้งค่าชั่วโมง ตัวอักษรจะแสดงดังภาพ เมื่อเริ่มกระพริบ กดปุ่มเมมเพื่อเลือกเปิดหรือปิดเวลาเตือน และกดปุ่มเซตอีกครั้ง เพื่อยืนยันการเลือก การตั้งค่าปี หน้าจอจะแสดงผลและกระพริบตัวเลขดังภาพ กดปุ่มเมมเพื่อเลือกปี และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยันปีที่เลือก การตั้งค่าเดือนและวันที่ หน้าจอจะแสดงผลดังภาพ และกระพริบอยู่ตลอดเวลา กดปุ่มเมมเพื่อเลือกเดือน และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยันเดือนที่เลือก จากนั้นตั้งค่าวันทำเช่นเดียวกันกับการตั้งค่าเดือน การตั้งค่าเวลา หน้าจอจะแสดงผลดังภาพ และกระพริบตรงตัวเลขของชั่วโมง กดปุ่มเมมเพื่อตั้งเวลา และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยันเวลาที่ตั้ง จากนั้นตั้งค่านาทีเช่นเดียวกับการตั้งค่าชั่วโมง หลังจากนั้นหน้าจอ CL ให้กดปุ่มเซตเครื่องจะดับลง การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานต่อได้เลย ขั้นตอนที่ 3 สวมใส่ปลอกแขน 1. พันปลอกแขนตามที่แสดงไว้ในภาพ ให้ขอบล่างของปลอกแขนอยู่เหนือข้อศอกประมาณ 2-3 เซนติเมตร และทำให้สายยางของปลอกแขนอยู่ด้านในของแขน 2. ปลอกแขนควรแนบติดกับต้นแขน โดยสามารถสอด 2 นิ้ว ระหว่างปลอกแขนกับต้นแขนได้ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการตรวจวัด กดปุ่ม Start ปลอกแขนวัดความดันโลหิตจะพองตัวขึ้น และสัญลักษณ์ทั้งหมดจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เมื่ออุปกรณ์ตรวจพบสัญญาณ สัญลักษณ์รูปหัวใจบนจอแสดงผลจะเริ่มกระพริบ เมื่อตรวจวัดเสร็จสิ้น ค่าความดันโลหิต ค่าชีพจรจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ค่าที่ได้จากการตรวจวัดยังคงค้างอยู่บนหน้าจอแสดงผลเป็นเวลา 3 นาที ก่อนเครื่องจะปิดอัตโนมัติ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์ Facebook HOFCARE Line @Team Customer Service HOFCARE เพื่อสุขภาพที่คุณแคร์